สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ อาจารย์อัดหรือครูอัดนะครับ จะพานักเรียนมาสู่หน่วยการเรียนรู้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยจะมี 4 สาระการเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ดัง หน้าจอนี้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียน สาระการเรียนรู้ที่1นะครับ สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะ นี่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนไปดูสมบัตินะครับ เรามาดูคำถามของเด็กผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับ เด็กผู้หญิงที่อยู่ด้านขวามือของหน้าจอครูเนี่ยนะครับ นะเขาถามว่าอะไรครับ นอกจากการวัดแล้วนะครับ คือพวกเราเนี่ยจะหาความสูงของเสากระโดงเรือได้ไหมนะครับ มีวิธีอื่นได้ไหม นอกจากการวัดเนี่ย ถามว่ามันมีนะครับ ไม่งั้นเขาไม่ถามขนาดนี้หรอกนะครับ นะ มีแน่นอนนะครับ อ่ะ นะเขาเกิดมาขนาดนี้แสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสแน่ๆนะครับนะไปต่อเลย นะข้อแรกนะครับสมบัติของรูปสามเหลี่ยมพีทา ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะ ไอ้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเรารู้จักกันไหมครับว่ามันคือรูปอะไรนะครับ มันก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นแหละเพียงแค่มันมีมุมฉากอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับยังไงครับก็ดูในนี้เลยนะครับเห็นไหม เห็นดูรูปสามเหลี่ยม ABC ตรงนี้ไหมครับที่ครูวงกลมไว้นะครับมันมีชื่อว่า รูปสามเหลี่ยม ABC นะครับตัวนี้นะครับก็คือรูปสามเหลี่ยม A เขียนอย่างนี้ดีกว่านะครับสามเหลี่ยม ขอสามเหลี่ยมทีเถอะนะสามเหลี่ยม A B C นะครับมุมฉากอยู่ไหนครับมุมฉากอยู่ตรงนี้นะครับ นะสัญลักษณ์ของมุมฉากจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับมุมไม่ใช่วงกลมนะมันจะเป็นมุมเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ามุมฉากนะครับเขามีขนาดเท่าไหร่ครับ90 องศานะครับคืออันนี้คือมุมฉาก นะครับ แล้วก็ด้านที่อยู่ ตรงข้ามมุมฉากครับอยู่ตรงไหนครับด้านตรงข้ามมุมฉาก นี่เห็นไหม เนี่ยตรงข้ามกันเลยนะครับตรงนี้นะครับก็คือเจ้าด้านนี้นี่เองนะครับ ด้านนี้เราเรียกว่าด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะตรงตัวมากเลยนะครับ ด้าน ตรง ข้าม มุมฉาก นะครับ แล้วอีก2ด้านที่เหลือเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าแบบนี้ครับนะ เรียกว่าด้านประกอบมุมฉากครับผม ตามเส้นสีม่วงที่ชี้ไปเลยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะครับ ด้าน ประกอบมุมฉาก นะครับ คือถ้ามันมีประมาณนี้นะครับก็มันก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วแหละนะครับ นะ เห็นไหมเห็นเด็กผู้หญิงตรงนี้เขาพูดไหมครับเขาพูดว่าอะไรครับ เห็นไหมจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุดประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ สังเกตดูก็ได้นะครับด้าน AB เนี่ย เป็นด้านที่ยาวที่สุดนะครับ นะ ไปต่อนะครับอย่างรวดเร็ว นะครับ เรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าอะไรครับ เขาจะสร้างนะครับคือเจ้าหนังสือเนี่ยเขาจะสร้าง รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับโดยให้ด้านประกอบมุมฉากและด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยยาวตามที่แต่ละข้อกำหนดเลยนะครับเรามาดูกันมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ อันแรกนะครับอันแรก เขาให้ด้านประกอบมุมฉากนะครับเห็นไหมด้านประกอบมุมฉาก นะยาว3เซน4เซนนะครับก็ดังนี้เลย3เซน4เซนนะครับ สังเกตรู้ได้ไงว่าเป็นด้านประกอบมุมฉากครับคำถามครับ ก็มัน คล้ายๆว่ามันอยู่ข้างๆมุมฉากนั่นเองนะครับเห็นไหมแต่มุมฉากอยู่ตรงนี้นะครับ นะเนี่ยมุมฉากอยู่เนี่ย เห็นไหมครับฉะนั้นด้านที่เหลือก็คือด้านอะไรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉาก นะ เขียนไม่ออก นั่นเขียนไม่ออกอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวขอเช็ดแป๊บ ด้าน ตรงข้าม มุมฉากนะครับ โอเคนะครับเขาพบว่าด้านเนี่ยพอเขาก่อนที่เขาจะพบเขาสร้างเสร็จแล้วนะครับเขาใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะครับว่าด้านที่เหลือที่มันหาไม่เจอเนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะครับวัดเลยนะครับได้เท่าไหร่ครับ ได้5เซนติเมตรนะครับ วัดเลยนะครับได้เท่านี้นะครับ แล้วมาดูความสัมพันธ์กันนะครับเขาบอกว่าอะไรครับความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ที่พบเจอนะครับเขาบอกว่า ความยาวของด้านทั้ง3เนี่ยคือ ความสัมพันธ์ก็คือถ้าเราเอาเจ้า5เนี่ย เจ้าเลข5นะครับมายกกำลัง2มันจะเท่ากับ3ยกกำลัง2บวก4ยกกำลัง2นะครับความสัมพันธ์ที่เขาพบนะครับก็คือถ้าเราเอา เห็นไหมครับเอาความยาวของด้าน ตรงข้ามมุมฉาก มายกกำลัง2แล้วมันจะมีค่าเท่ากับ ด้าน เอาด้านประกอบมุมฉากอะยกกำลัง2แล้วมาบวกกันนะครับนี่ที่เขาพบนะครับไหนลองดูซิมันใช่หรือเปล่านะครับ ไหนลองเอาซิบรรทัดถัดไป5ลองกระจายมานะ5คูณ5นะครับ25กำลัง5ยกกำลัง2 5คูณ5นะ3ยกกำลัง2คืออะไรครับ 3คูณ3นะครับ บวกกับ4ยกกำลัง2ก็คือ4คูณ4นะครับ บรรทัดมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ5คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ25นะครับ3คูณ3เป็น9 4คูณ4เป็น16นะครับสูตรคูณต้องแม่นนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับอันไหนลองเช็คดูสิครับว่า25เนี่ยมันเท่ากับ9บวก16จริงไหมเอ้า บวกสิครับบวกปรากฏว่ามันจริงนะครับแสดงว่าใช่เลยนะครับแสดงว่าไอเนี้ยใช่เลยนะครับ นะอันนี้ข้อแรกผ่านไปนะครับเป็น ความสัมพันธ์อันแรกที่เราเจอนะครับ มาดูอันที่2กันเลยครับเขาบอกว่าเฮ้ย ลองเอาด้านประกอบเป็น6กับ8นะครับดูนะครับด้านประกอบมุมฉากนะครับยาว6กับ8ดูนะครับก็ได้ด้านประกอบเป็นนี้มานะครับ มุมฉากอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ นะมุมฉากอยู่นี่นะครับมุมฉาก โอเคนะครับ ก็ เขาพบว่านะเจ้าด้านที่เหลือก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองยาวเท่าไหร่ครับยาว10เซนติเมตรนะครับใช้ไม้บรรทัดวัดไปเลยนะครับใช้อะไรก็ได้ตลับเมตรไม้บรรทัดจัดมาให้หมดนะครับ แล้วหาความสัมพันธ์ของ ด้านเหล่านี้ดูพบว่า เจ้า10ยกกำลัง2เนี่ยมันเท่ากับนะครับ6ยกกำลัง2บวกกับ8ยกกำลัง2นี่คือสิ่งที่เขาพบนะครับถามว่าจริงไหมเราก็เช็คสิครับนะ10คูณ10นะครับ6คูณ6 6แล้วก็8คูณ8นะครับจัดอย่างนี้เลยนะครับ คำถามครับ10คูณ10ได้ ส่วนคูณแม่10เขาต้องแม่นนะครับ100นะครับ6คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ6คูณ6ส่วนคูณแม่6 6คูณ6ได้36นะครับผม8คูณ8ล่ะครับส่วนคูณแม่8 8คูณ8 64นะครับ ให้เราเอา36บวกกับ64ดูนะครับลองไปทดข้างนอกก็ได้เดี๋ยวครูทดให้ดูนะครับ36บวกกับ64นะครับ4บวก6ทด1นะครับ16เป็น10ทด1 3บวก6เป็น9บวกอีก1เป็น10เอ้า100นะครับได้100จริงนะครับปรากฏว่าเอ้ยข้อความนี้จริงนะครับแสดงว่า ไอเนี่ยจริงนะครับ โอเคนะครับความสัมพันธ์มันเริ่มจะชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ นะผ่านมา2ข้อแล้วมันก็ยังคงความสัมพันธ์เดิมนะครับ ไปดูข้อที่3สิเราสร้างเลย โอ้โหทีนี้มายากเลยนะครับเขาให้เป็นจุดทศนิยมมานะครับเขาให้ด้านประกอบมุมฉากยาวเป็น 2.4 เซนและ 3.2 เซนนะครับไหนลองดูสิ พบว่าเขาวัดแล้วนะครับวัดแล้วได้4เซน ได้อะไรครับได้ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ4เซนนะครับสมมุมฉากอยู่ไหนอยู่นี่ นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องเป็น4ยกกำลังสองเท่ากับ 3.2 ยกกำลังสองบวกกับ 2.4 ยกกำลังสองแน่ๆเลยนะครับ ไหนดูซิใช่หรือเปล่านะครับ นะใครมีเครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลขตามเลยนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยครูหน่อยนะครับ ไหนดูซิ4ยกกำลังสองเท่ากับ 3.2 ยกกำลังสองนะครับขอใส่วงเล็บให้หน่อยนะครับพอดีครูชินแบบนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่ายกกำลังแค่2นะครับจริงๆยกกำลังทั้งหมดเลยนะครับ4คูณ4เนี่ยง่ายนะครับ 3.2 คูณ 3.2 นะครับ ต้องบวกกับ 2.4 คูณ 2.4 นะครับมีเครื่องคิดเลขช่วยกดเลยนะครับ4คูณ4ได้ อะไรครับ16นะครับ 3.2 คูณ 3.2 ได้เท่าไหร่ครับตรงนี้มันจะได้ 10.24 นะครับนะการเรียนออนไลน์เนี่ยเรามีเครื่องมือรอบข้างนะใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับนะเรา2.4 คูณ 2.4 เป็นเท่าไหร่ครับ 5.76 นะครับ เช็คชัวร์นะครับเช็คชัวร์ เราลองเอามาทดดูสินะครับมาบวกกันดูนะครับ กดเลยก็ได้นะครับครูบวกให้ดูนะครับ ใครมีเครื่องก็กดเลยนะครับ 6 6บวก4บวก6เป็น10ทด1นะครับ7บวก2เป็น9บวกอีก1เป็น10ก็ทดอีก1นะครับ ทดสีเขียวแล้วกันนะครับ0บวก5เป็น5นะครับบวกอีก1เป็น6นะครับ ดึง1ลงมานะครับอ้าวนะครับ ปรากฏว่า ผลลัพธ์ที่ได้คือ16นะครับ16ใช่ไหมถูกต้องนะครับแสดงว่าเจ้านี้ก็ถูกนะความสัมพันธ์ที่ได้ถูกต้องเลยนะครับ นี่คือวิธีหาคร่าวๆแสดงว่า ถ้าเราเอาด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมายกกำลังสองนะครับเห็นไหม เห็นไหมถ้าเราเอาด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมายกกำลังสองแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับมันจะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากเนี่ยยกกำลังสองแล้วบวกกันนะครับแบบนี้นะครับเนาะ โอเคไปต่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเขาสรุปแล้วครับจากตัวไอ้ข้อ1 2 3เมื่อกี้เลยนะครับ เราพบว่านะครับ นะไอ้สามเหลี่ยมที่เขาสมมติมาเนี่ยมันเป็นมุมฉากทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหม แล้วก็ ถ้าเราให้ตัว ตัวนี้เขาสมมติเป็นสัญลักษณ์แล้วนะครับเราต้องจำเป็นเขาจะให้สูตรเราแล้วนะครับเห็นไหมให้ c นะครับให้ c แทนอะไร ให้ c แทน ความยาวลากดีๆหน่อย ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ และ AB นะครับแทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะครับ เขาให้สูตรดังนี้เลยนะครับเนี่ยดูดังรูปนี้เลยนะครับ นะเขาให้สูตรว่าอะไรครับ เขาให้สูตรว่า เนี่ยเขาให้สูตรว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะครับ นะ c โดยข้อแม้คือ c นั้นเป็น ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับนะครับโอเคนะครับ จริงๆสูตรเนื้อหาของวันนี้มันมีแค่นี้นะครับที่เหลือเป็นตัวอย่างนะครับนะ หลังจากนี้เป็นตัวอย่างนะครับใครเข้าใจแล้วสามารถทำงาน ทำโจทย์อะไรเกี่ยวกับนี้แล้วก็สามารถข้ามตัวอย่างได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยดูต่อนะครับ ดูตัวอย่างนี้นะครับ เรามาพิจารณาตัวอย่างข้อที่1ก่อนนะครับตัวอย่างข้อ1เนี่ยเขาจะเขียนมาให้หมดแล้วนะครับแต่ตัวอย่างข้อที่2เนี่ยเดี๋ยวเรามาช่วยครูทำนะครับ ตัวอย่างข้อที่1เนี่ยถามเขาบอกเลยว่าเขาให้สามเหลี่ยมมาเนี่ยดูนะคือสามเหลี่ยมที่ครูนะดูตามครูเลยนะครับนะดูตามครูเลยนะครับ เขาให้มาเนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่หายไปนะครับ นะมันมีตัวเลขตัวหนึ่งที่ไม่มีนะครับมันไม่ใช่ตัวเลขเลยมันเป็นตัวอักษรที่เป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับซึ่งนั่นก็คือตัว A นะครับ ซึ่งเขาต้องการถามหาตัว A เนี่ยหาความยาวด้านที่หายไปนะครับ โอเค นะครับนะจากทฤษฎีจากสูตรอะไรที่เราหามาเมื่อกี้เลยนะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่าเอา A เนี่ยมายกกำลังสองนะเพราะ A เป็นอะไรครับ เพราะ A เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เพราะ A เป็นความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากนะขอพูดให้เคลียร์นะครับ นะเอาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากมายกกำลังสองนะมันจะมีค่าเท่ากับด้านประกอบยกกำลังสองนะครับทั้งสองอะไรนะทั้ง9ยกกำลังสอง12ยกกำลังสอง แล้วนำมาบวกกันนะครับนะบวกไปเลยนะครับ9ยกกำลังสองได้81 12ยกกำลังสองได้104นะครับถูกต้องนะครับเห็นไหม นะ81บวก ขอโทษเมื่อกี้12ยกกำลังสองเป็น144นะครับ81บวกกับ144ได้225นะครับ นะกรณีนี้นะครับ เราต้องเขียนให้ดีๆนะครับเราต้องมาให้เข้าใจนะครับ คือในขั้นตรงกลางเนี่ยมันยังมี A ยกกำลัง2เท่ากับ225นะครับคำถามครับผมคำถามคือคำถามในบรรทัดถัดไปคือนะครับ คำถามในบรรทัดนี้ก็คือ เลขนะครับ อะไร คูณ ตัวมันเองนะครับ2ครั้ง ได้225นะครับ นี่คือคำถามเลยนะครับเลขอะไรคูณตัวมันเอง2ครั้งได้225มันมีอะไรบ้างครับนะมันก็มีนะหาดูเลยนะครับ หาดูในสูตรคูณหรืออะไรหรือใครรู้นะครับหรือใครมีวิธีหานะครับก็ว่ากันนะครับว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทีนี้นะครับเราหาเจอ นะครับเราหาเจอแล้วนะครับมันคืออะไรครับ15คูณ15หรือลบ15คูณลบ15นะครับ นะทีนี้นะครับคำตอบสิ่งที่ได้ก็คือ a มันจะต้องถูกเขียนว่า a เท่ากับ15หรือลบ15นะครับนะเพราะว่าคำถามมันคืออะไรครับเลขอะไรคูณตัวมันเอง2ครั้งได้225ซึ่งไอ้15กับลบ15เนี่ย15และเจ้าลบ15เนี่ยมันสามารถคูณตัวมันเองได้225เราก็ต้องตอบทั้งคู่นะครับโดยใส่คำว่าหรือไว้ตรงกลางนะครับ นะโดยใส่คำว่าหรือไว้ตรงกลางนะครับเพราะตัว a เนี่ยมันเป็น เลขทั้งสองในเวลาเดียวกันไม่ได้นะครับต้องใส่หรือไว้นะครับนี่คือสาเหตุนะที่ต้องใส่หรือเราจะไม่ใส่คำว่าและนะครับ นะดูเหตุผลของเขาในบรรทัดต่อไปเลยครับทำไมตอนสุดท้ายของ โจทย์นี้ต้องตอบว่า15หน่วยนะครับ คืออะไรครับข้อนี้สำคัญมากนะครับ เนื่องจาก A เป็นความยาวของด้าน รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ความยาวของด้านเนี่ยความยาวทั่วไปบนโลกนี้นะครับมันไม่มีทางติดลบนะครับ นะ มันต้องเป็นบวกเสมอครับ นะครับมันต้องเป็นบวกเสมอนะครับ นะถามเอาง่ายๆครับความสูงของนักเรียนเนี่ยติดลบได้ไหมมันก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับคำตอบเราก็ต้องตอบว่า15หน่วยนะครับ นะ a เท่ากับ15หน่วยนะครับตัวเลขตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขอะไรครับ15นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเราลอง มาดูอีกข้อหนึ่งกัน นะครับอีกข้อหนึ่งดูข้อ2นะครับ ดูข้อ2ข้อ2ที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับเนี่ยข้างๆเนี่ยตัวนี้นะครับ คิดแบบเร็วๆนะครับคร่าวๆก็ได้ ข้อ2นะครับ เราทำแบบ พิธีไม่ต้องพิธีรีตองไม่ทำอะไรมากมายนะครับ ถามก่อนว่าอะไรคือมุมฉากครับข้อนี้สำคัญนะข้อนี้สำคัญนะมุมฉากอยู่ไหนครับ มุมฉากอยู่ไหนมุมฉากอยู่นี่ มุมฉาก นะครับด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่ไหนครับ นี่นะ นี่ครับ ตรงนี้คือด้านตรงข้ามนะครับ ระวังไว้ดีๆนะครับ ด้าน ตรง ข้าม มุมฉาก เขียนอะไร นี่ครับ ฉะนั้นนะครับฉะนั้นเลยนะครับฉะนั้นเลย เราต้องบอกจากความสัมพันธ์ที่เราหาได้มาตั้งแต่ต้นบทนะต้นเรื่องมาเนี่ย26นะครับมันต้องยกกำลังสองแล้วเท่ากับ นะ a ยกกำลังสอง บวกกับ10ยกกำลังสองครับ นะครับนี่เห็นไหมนะครับไม่เหมือนข้อ1นะ หลักการเดียวกันนะครับ สูตรเดียวกันแต่วิธีใช้ต่างกันนะครับ นะเพราะตัวที่หายนะครับตัวเลขที่มันหายไปที่มันกลายเป็นตัวอักษรเนี่ยมันไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากมันดันเป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ กรณีนี้นะครับกรณีนี้ก็ จัดไปนะครับ นะมีเครื่องมืออะไรนะครับ26ยกกำลังสองได้อะไรครับ26ยกกำลังสองคือ26คูณ26นั่นแหละนะครับได้676ครับผมนะ ใครไม่เชื่อกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ a ยกกำลังสองนะมันก็คือ a คูณ a นะครับเราก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละนะครับ นะ10ยกกำลังสอง10คูณกัน2ครั้งนะครับอันนี้ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับนะ10คูณ10ได้100นะครับ นะ10คูณ10ได้100นะครับ นะต่อไปเราก็ ทำการนะครับทำการ ย้ายข้างนะครับ นะย้ายข้าง นะย้ายข้าง100เนี่ย ไปหา676นะครับจากที่มันบวกอยู่นะครับเห็นไหมจากที่มันบวกอยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรครับ ที่เราร่ำเรียนมานะครับ นะร่ำเรียนมาตั้งแต่ม.1 นะครับ กลายเป็นลบนะครับลบ100นะครับแบบนี้นะจากบวกกลายเป็นลบนั่นเองนะครับ นะบรรทัดถัดไปนะครับ บรรทัดถัดไปนะครับครูขอสลับข้างเลยนะขอ a มาไว้ฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับเพื่อความง่ายนะครับเพื่อความง่ายต่อการเขียนนะสลับได้อยู่แล้วแหละนะครับ นะมันก็จะได้576นะครับอันนี้ลบง่ายนิดเดียวนะครับ นะ ตรงนี้นะครับหาได้ไหมครับ หาได้ว่าอะไรนะครับ a มันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตัว a เดียวเนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่ a เดียวเนี่ย576เนี่ยนะครับ ถ้าพวกเรามีวิธีหานะครับใครที่เรียนไปไกลแล้วอาจจะรู้จัก root นะครับนะการใช้ root นะครับใครสามารถใช้เป็นนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับ นะแต่อันนี้นะครับเราต้องไปหาดูนะเลขอะไรคูณกัน เลขอะไรคูณกัน2ครั้งนะครับคูณตัวมันเอง2ครั้งได้576นะครับ นั่นก็คือนะครับ นั่นก็คือ24คูณ24นะครับนะเอาง่ายๆครับในเมื่อมันมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย นะครับ ในเมื่อมันมาเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับครูถามเลยนะครับรูปสามเหลี่ยมมันไม่มีทางติดลบอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปหาหรอกนะครับว่า ลบ24คูณลบ24มันก็ได้576นะครับเรารู้แค่ค่าบวกก็โอเคแล้วนะครับ นะ อันนี้คือความเร็วนะครับเราไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ นะเอ้ยขอโทษน้อง a กำลังสองนะครับ ต้องเขียนอย่างนี้นะครับเขียนอย่างนี้เขียนอย่างนี้เขียนแบบนี้จะเข้าใจนะครับ a คูณ a นะครับเท่ากับ24คูณ24นะฉะนั้น a เดียวก็ต้องเท่ากับ24นั่นเองนะครับโอเคนะครับ สิ่งคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น24ครับผมโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับพอได้ไหมนะครับ นะยังไงวันนี้ครูก็จะขอ สำหรับคาบเรียนนี้ครับครูจะขอฝากไว้ นะครับ1ข้อนะครับ นะขอฝากไว้1ข้อฝากนักเรียนนะครับนะไปลองทำ นะครับเลือกมา1ข้อนะครับ นะ เนี่ยในบรรดา3ข้อเนี่ยเราชอบข้อไหนครับเราชอบข้อไหนที่สุดครับ แต่ที่ครูสอนไปเนี่ยคือข้อไหนครับครูสอนข้อ1ไปนะครับ นะ ให้นักเรียนเลือกมา1ข้อนะครับเลือกทำมา1ข้อนะครับ ข้อที่ชอบนะครับ นะ ใครท้าทายนะครับนะใครอยากท้าทายนะครับอยากจะไปให้สูงนะครับลองทำข้อ2ข้อ3นะครับนะ แต่ใครที่อยากจะฝึก skill อยู่นะครับทำข้อ1นะครับแล้วส่ง งานเหล่านี้มาให้ครูนะครับเดี๋ยวครูจะเช็คว่าเราพอจะเข้าใจไหมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ